นู้นนะครับ ก็ไปรู้จักเรื่องของ ราวฟาลงฟาโรสฟงสฟิงเหมือนกัน <laughs> ไปรู้จักไอ้เรื่องของตัว อะไรเขาเรียกสครับเลย ตัว ไม่รู้ตัวอันตรายแต่เขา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 กราบไหว้บูชากันนะ ก็เหมือนกับไปกราบไหว้บูชาราหูเนี่ยกลุ่มราหูก็กราบไหว้ราหูแบบเดียวกัน นะ หนักๆเข้ามาถึงลุงบอกโอ้โห ไวรัสตัวนั้นเนี่ยมันมันร้ายแรงมากมันลงไปยังหมู่คนทั้งหมดในโลกอย่างนี้สิครับเดือดร้อนไปทั้งหมด ยิ่งใหญ่มากครับรุนแรงมากครับ ไม่ว่าจะบอกว่าเป็น ที่เขาว่ากันแล้วกัน นะเชื้ออัลฟามั่งเดลต้ามั่ง ต่อมาก็วิวัฒน์ซูเปอร์เดลต้าต่อแล้ว นะครับวิวัฒน์ไปเอง แล้วลุงก็บอกว่าอนาคต มันไม่หยุดเลยครับมันจะกลายเป็นไวรัส โนวาหรือซ้ำไป นะคือมันจะพัฒนาแข็งไปขึ้นแน่นอนฮะ ถามว่าไวรัสมันคืออะไร จะเป็นพืชก็ไม่ใช่เป็นสัตว์ก็ไม่ใช่เออ <laughs> เป็นสัตว์ก็ไม่ใช่ เออแล้วเป็นอะไร อ่าเป็นคลื่น เป็นคลื่น เป็นคลื่นคลื่นอะไรเนี่ยอ่ะ ถามว่าคลื่นอะไร คลื่นไฟฟ้า อิเล็กตรอนโปรตอนนี่ใช่ไหมอ่ะ มันก็ไม่ใช่อีกอ่ะเอ๊ะมันคลื่นแมวอะไรประมาณนี้ อย่าไปไกลที่สุดครับท่านที่อยู่หน้าจอที่เราครับ จำอยู่สองคำเลย เป็นพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ ซึ่ง ลุงก็ปูนกาหน้าผากไว้เลยว่า ไอ้ตัวนี้แหละ นะที่ พระนบีมุฮัมมัดบอกว่าไอ้มือคือไอ้ไซตอน ลุงก็พูดมาตลอด ไอ้ไซตอน ยังไม่พอ ลุงก็ข้ามฟากไปยังเป็นซาตานอีก อืมยังไม่พอ ลุงก็ข้ามฟากไปยังเป็นราหูอีกทีนึง ยังไม่พอ ลุงข้ามฟากไปเป็นมัจจุราชอีกทีนึง ก็แปลว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอามินอาเมนโอมอมิตรพุทธ ก็อยู่ในกลุ่มนี้เองครับท่าน ทั้งหมดรวมมาลงช่วงนั้นคือพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ ไอ้เจ้าไม่บริสุทธิ์กับบริสุทธิ์นี่นะครับที่อยู่ในร่างกายของท่านทำไว้ดี พลังงานบริสุทธิ์มีอยู่ในร่างกายของทุกคนทุกท่าน จำเป็นหลักได้เลยครับ นะสำหรับของลุงมีร้อยเปอร์เซ็นต์เกินต่างหาก พูดกันอยู่เป็นประจำนะแต่ทั้งหมดคราวนี้มันสู้กันแหลกลานเหลือเกินในระหว่างที่บริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์งั้นอย่าไปโทษใครสิ่งนี้แจ้งเพื่อโปรดทราบครับผม ใครก็ตามที่พอจะ รู้ตัวว่ามีพลังงานอยู่ในตัว จำไว้เลยครับ ต้องควบคุมพลังงานของตัวเองให้ได้ ถ้าควบคุมไม่ได้ ร่างกายของตัวเองเนี่ยจะบอบช้ำเอง ไม่มีใครมาทำ จะบอกว่าของเข้านู่นนี่นั่นเรื่องของเขาทั้งหมดครับ เพราะฉะนั้นบัดนี้ไม่ใช่ของเข้าแล้ว นะถูกของนู่นนี่นั่นไม่ใช่เด็ดขาดนะหยุดความคิดตรงนั้นซะ นะ คนนั้นใส่ของไม่ดีมานู่นจากนี่สารพัดร้อยแปด ไม่ต้องครับ ตั้งเป้าเรามีสิทธิโดยป้องกันเอ้ย เรามีสิทธิ์โดยชอบธรรมจะรักษาตัวเอง แล้วก็ป้องกันสิ่งเลวร้ายที่เขาว่า ย้ำ ตัวเราท่านมีสิทธิโดยชอบธรรม จะ รักษาตัวเองแน่นอนการที่จะรักษาตัวเองได้ก็ต้องรู้จักตัวเองไหม ใช่ป่ะครับ ถ้าไม่รู้จักตัวเองว่าเราคือใคร เป็นหญิงหรือชายต่างวัยต่างขนาด อ่ะ อ่ะ มีสถานะภาพเป็นเช่นไร อืม ถ้าไม่รู้จักบริบทนี้ของชีวิตตัวเอง มันก็จบแล้วพี่ แล้วจะให้ใครมารู้ทางนั้นนะงั้นต้องรู้ตัวเองให้ได้นะฮะเรื่องนี้ รู้จักตัวเอง เข้าใจตัวเองเห็นตัวเองจนหมดตัวตนตัวเองนี่คือนี่คือกรอบอ้างอิงที่ ที่ยกเอาไว้ก่อน นะชาตินี้อยู่ให้ได้ทำให้ได้ นะครับเอาล่ะ เมื่อรู้จักตัวเองแล้วเนี่ย แล้วก็มีสิทธิโดยชอบธรรมจะป้องกันเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้คำว่าป้องกัน ไวรัสโคโรนาที่เขาว่ากัน เรามารักษาตัวเองตามที่บทบาทของเราที่เรามีเช่น หนึ่งในนั้นคุณลุงก็บอกว่าการงับอากาศนี่เป็นสิ่งที่เลอเลิศประเสริฐแท้ การงับอากาศ อากาศที่หายใจหายใจเข้าไปเป็นปกติธรรมดานี่เองครับ ต่อไปนี้ให้ความสำคัญครับท่านอากาศลุงก็ใช้บริบทนี้นะครับที่รักษาตัวเองโดยปกติก็ทำกันอยู่แล้ว ยิ่งพอเวลามา